ลูกสูบดิสเบรกต่อกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของ Honda ค่ะ Honda Accord Accord ปี แปดแปด นะคะ โดยประมาณเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาวัดให้ดูนะคะ เผื่อจะเทียบใส่ได้กับปีอื่นๆอีกนะคะ จะลูกนิดเดียวแบบนี้เลยค่ะ หน้ากว้าง ตรงนี้มี สามจุดสาม มาร์กนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า มิลนะคะ หน้ากว้าง แล้วก็ยาว ยาวอยู่ที่ สี่สิบห้า มิล แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยววัดให้นะคะ สำคัญไม่สำคัญไม่แน่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะวัดให้ละกันนะคะ จะได้ชัวร์ชัวร์ ยี่สิบแปด มิลนะคะ แล้วก็ สามสิบ มิล สี่สิบห้า มิล วัดแบบนี้ วัดแบบนี้ก็จะได้โอเคนะคะ มั่นใจขึ้น สามารถที่จะจับตัวอย่างเราวัดตามได้นะคะ